อ้วน ลูกไม่ใช่หนูนะ ไปทำลูกแรง อืม ไม่เล่นนะ อะไรอะลูก ตัวเล็กลูก ทำอะไรคะ อืม เจ้าช้าง ตัวนั้นหลับ แย่อะไร ตัวเล็กหาง อืม ไอ้ลูก ตัวเล็กทำไมอะลูก หึ เดินเก่งแล้วเนี่ย หึ เดี๋ยวมีคนพาไปละ เอาเดิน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 แล้ว อ่า แพนด้าหลับเหรอลูก หืม ตัวเล็ก อืม เดิน อ้วนมาดูลูก อ้วนมา มาดูลูก เดินมาหาแม่ทำไมลูก ไปหาแม่นู่นแม่อยู่นู่น ไปหาแม่ไป อ้วน อ้วน มาดู มาดูลูก มา มาดูลูกนะ โอเค ดูลูกก่อน ไม่เอา ดูลูกก่อน แม่อยากกินข้าวอิ่มแล้วดูลูกก่อน เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ จะเล่นเหรอลูก หืม ตัวเล็กนิดเดียวอะ มือนิดเดียวอ่ะลูก หืม อืม แพนด้านอนหลับ อืม อืม อะไรลูก อะไรคะ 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 อ้วนไปไหนอะลูก อ้วน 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 ออกมา ออกมาลูก ออกมา เออ ออกมาหาลูก ออกมาลูก มานะลูก อยู่กับลูกนะ อืม ดูลูกกันลูก ซนนะ เดี๋ยวพาทำหมันนะลูกนะ ไม่ไหวแล้วแก่แล้ว โอเค โอเค อืม ดูลูกนะลูก ทำไมอ้วนจ๋า อ๋อ โอเค อืม พูดมากเนี่ยเดี๋ยวนี้อ้วน ฮะ อย่าพูดมากได้ไหม อุ้ย ตัวเล็กไปไหนอะลูก หืม ตัวเล็กไปไหน ฮะ ตัวเล็กไปไหนลูก อืม มองหาอะไรอะ แม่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 เอาละ อ่าอ่าเอาอะไรคะ เอาอะไรคะ อืม จะเล่น จะเล่น อืม ลูกจะเล่นไปดูลูก อืม จะเล่นเดินนะ เดินมาหาแม่ อ้วนขึ้นมานั่งบนทำไม อืม อืม ตัวเล็ก ไม่เอา เดินเก่ง วัน ดูลูก ต้องมาอ้อน ไม่ต้องมาอ้อน อืม ตัวเล็กไปนั่นปะ อืม สวัสดีนะคะ อืม ขึ้นไปหา อืม เป็น หมีแพนด้านอน ไม่ยอมขึ้นอีกแล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ